สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน TMB-ES-STARTECH ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด TMB Eastspring Star 50 Chinese Technology นะครับ ตัวย่อ TMB-ES-STARTECH เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้อนเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียว กองทุนนะครับ ลงทุนในกองทุน KraneShares SSE Star Market 50 Index ETF นะครับ เป็นกองทุนหลัก กองทุนหลักนะครับ มุ่งหวังให้ผลตอบแทนเคลื่อนไหวตามดัชนี Shanghai Stock Exchange Science and Technology Innovation Board 50 Index นะครับ โดยลงทุนในบริษัทชั้นนำ 50 บริษัท ตามมูลค่าหลักทรัพย์ ตามราคาตลาดที่จดทะเบียนใน SSE Star Market ซึ่งเป็นตลาดใหม่ที่ดูแลโดยตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ ที่มุ่งเน้นไปที่บริษัทที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีน บริษัทที่จดทะเบียนใน SSE Star Market ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมเกิดใหม่ที่มีเทคโนโลยีสูง และมีกลยุทธ์ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีสารสนเทศยุคใหม่ ไบโอเมดิซีนอุปกรณ์ หรือเครื่องมือระดับไฮเอนด์ การคัดเลือก ข้อ 1 นะครับ จัดอันดับหลักทรัพย์ในองค์ประกอบของดัชนีตามมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยรายวันในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย และหักหลักทรัพย์ที่อยู่ในลำดับ 10% สุดท้ายออก 2. จัดอันดับหลักทรัพย์ที่ได้จากข้อ 1 เลือกหลักทรัพย์ 50 อันดับแรก ดัชนีจะได้รับการทบทวนทุกไตรมาส และการปรับปรุงจะมีผลในวันทำการซื้อขายถัดไปหลังจากวันศุกร์ที่ 2 ของเดือน มีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคม Sector ที่เข้าไปลงทุนนะครับ Information Technology 61.36 Healthcare 15.63 Industrial 9.48% Consumer Discretionary 7.74% Material 5.1% ตัวอย่างหน้าหุ้นของกองทุนที่เข้าไปถือนะครับ เบจิงคิงโซ 8.55% เบจิงโรโบโร 6.86% เซินเจิ้นทราน 6.8% มอนเทจเทคโน 5.9% ไชน่ารีสอร์ท 5.65% เรทรอนเทคโน 4.98% เป็นต้น ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ 1.2531% ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุน ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้าคิดที่ 1% ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืน ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกไม่มี TMB-ES-STARTECH กองทุนเปิด TMB อีสท์สปริง Star 50 Chinese Technology มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก 1 บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไป 1 บาท นโยบายการจ่ายปันผลไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขาย 1% ทำการ IPO ในวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 8 มิถุนายน 2564 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกอง 1.2531% ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืน 1 บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำไม่กำหนด วันรับเงินค่าขายคืน T+5 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้ตามรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ